รู้ไหมว่าในอดีต ประเทศไทยเคยมีโรงแรมหลวงสุดหรูที่ตั้งอยู่ภายในพระราชวังจริงๆ ใช่แล้วค่ะ พระราชวังพญาไทหรือ PhyaThaiPalace ไม่ได้เป็นเพียงแค่พระราชวังสำหรับประทับเท่านั้น แต่ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ กลับถูกดัดแปลงให้กลายเป็นโรงแรมสุดหรูในนาม PhyaThaiPalaceHotel วังแห่งนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบในสมัยรัชกาลที่ 6 เพื่อเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ ทว่าหลังจากยุคเปลี่ยนแปลงการปกครอง วังพญาไทถูกปรับเปลี่ยนหน้าที่หลายครั้ง จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2478 กลายเป็นโรงแรมหรูระดับนานาชาติที่ตกแต่งอย่างวิจิตร มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และมุ่งหวังจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ น่าเสียดายที่ PhyaThaiPalaceHotel เปิดให้บริการได้เพียงไม่นานก็ต้องปิดตัวลง เนื่องจากผลกระทบทางเศรษฐกิจและปัญหาทางการเมืองในยุคนั้น ปัจจุบันวังพญาไทถูกดูแลโดยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้เป็นบางโอกาส เรื่องราวของโรงแรมในพระราชวังแห่งนี้จึงไม่ใช่แค่ตำนานของสถานที่หรูหรา แต่คือเครื่องสะท้อนวิสัยทัศน์และความกล้าคิดของผู้นำในอดีต ที่มองเห็นอนาคตของการท่องเที่ยวไทยไกลเกินกว่ายุคสมัยของตนเอง